รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
มาที่เรื่องปากท้องกันบ้างค่ะ กระทรวงพาณิชย์ก็ได้เร่งขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยมุ่งลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสนะคะ โดยร่วมมือกับผู้ประกอบการ 288 ราย ซึ่งประกอบด้วยผู้ผลิตสินค้าของกินของใช้จำนวน 88 ราย ผู้จำหน่ายสินค้า ห้างโมเดิร์นเทรด ห้างท้องถิ่น ห้างขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและอุปกรณ์ช่าง รวม 83 ราย ผู้ให้บริการอย่างเช่นโรงพยาบาล ศูนย์บริการรถยนต์ และบริษัทขนส่งสินค้าพัสดุต่างๆ 110 รายค่ะ แพลตฟอร์ม 7 ราย ดำเนินการปรับลดสินค้าและบริการรวมทั้งสิ้น 151,676 รายการด้วยกัน นอกจากนี้นะคะ แต่ละแพลตฟอร์มนั้นยังแจกโค้ดส่วนลดสำหรับสั่งอาหารและซื้อสินค้าออนไลน์ รวมกว่า 1 ล้านรายการด้วยกัน โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 นี้แหละค่ะ ความร่วมมือดังกล่าวนั้น นอกจากจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนได้ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ล้านบาทแล้วเนี่ย ยังช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในช่วงปลายปีอีกด้วยค่ะ